สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเดินตลาดตอนกลางคืนนะคะ อันนี้ก็เป็นเวลาหกนาฬิกานะคะเพื่อน
I wonder if they're the same thing.
หลับเป็ด อ่า อันนี้ข้าวแกง อันนี้ก็เป็นซูชินะคะ อันนี้ก็เป็น อาหารตามสั่ง ไก่ไก่ แล้วก็ เป็นเกี๊ยวซ่า เฟรนช์ฟราย อันนี้เป็นร้านส้มตำนะคะ ขนม ขนมค่ะทุกคน อันนี้เป็นปอเปี๊ยะ เป็นยำต่างๆนะคะ อันนี้เคบับ อันนี้ก็เป็น กะเพรา อันนี้ก็เป็นหมูทอด อันนี้เป็นไส้กรอก อยากกินไหม ไส้กรอก ข้าวจี่ แล้วก็ไข่ปิ้ง นี่ก็เป็นตลาด อันนี้เป็น chicken pork ผัดไทย อู้เยอะแยะมากมาย มีทุเรียนด้วยค่ะ เอาทุเรียน เอา นี่ค่ะ ทุเรียน กินไหมที่รัก
ครับ
ก็เป็นบริเวณ ทั้งหมดนะคะ นี่ มีขายต่างๆ มี มีเบอร์เกอร์ด้วย แล้วก็มีขนม ขนม มีไก่ต้มน้ำปลา ทาโกยา กิ แล้วก็ อันนี้เป็นขนมโค มีไส้กรอกนะคะ ไส้กรอก นี่ค่ะ แล้วนี้ก็เป็นแพนเค้ก อันนี้ก็เป็นน้ำ อันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยว แล้วอันนี้ก็เป็น ยำนะคะ ยำ น้ำส้มคั้น อันนี้เป็นไอศครีม ตรงนี้ก็เป็นไส้กรอกนะคะ นี่ไส้กรอก ส้มตำ แล้วก็น่าจะเป็น ของทอดต่างๆด้านนู้นนะคะ อันนี้ก็เป็นไอศครีมนะคะ ทุกคนนี่ขนมเบื้องค่ะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นขนมเบื้อง แหนมคลุก อันนี้เป็นแหนมคลุกนะคะ แหนมคลุก ยำแหนมนะคะ อันนี้ก็เป็น ข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ มีมะม่วงมีทุเรียน ทุเรียนน่ากิน อันนี้ก็เป็นบริการเป็น เต้าหู้ทอดอันนี้ เป็นกับข้าวธรรมดานะคะที่เห็นเห็น อันนี้ก็เป็นไก่ทอดเกาหลี รสชาติเกาหลีต่างๆนะคะ นี่ก็ไก่ ไก่อบโอ่ง ลูกชิ้นค่ะ แล้วก็ เป็นเสื้อผ้าค่ะ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาชม ไนท์มาร์คที่สมุยกันค่ะ อันนี้เป็นอันนี้เป็น เป็ดค่ะเป็ดพะโล้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปของเจ๊ปุยค่ะ